สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมดสุขุสุขคนสบายดีจ้าพี่น้องพี่น้องเปิดคลิปมากะมาเป็นทีมพี่น้องสีเดียวกันเลยพี่น้องมาเป็นทีมพี่น้องเสื้อแม่แล้วก็น้องนนก็มีหมดนอนกนนอนวันนี้จะใช้หมวกพี่น้องสีเดียวกันพี่น้องมาเป็นทีมวันนี้กะประมาณชี้ามงเลยพี่น้องเริ่มคำอลไรอากาศก็เริ่มเย็นสิพาน้องนอนนอนยางรอหลิ่นพี่น้องเพราะว่ามืดอนี้อากาศมันหอมได้พาไปใช้เลยพี่น้องเลยอย่ห้องมันมิด แย่น้องเบื่อก็เลยจะพาเลาะืนินใกล้ๆนอแหละพี่น้องเฮือนปลาโอนหลกักน,นี่แหละพี่น้องอเฮือนแม่น้อยอืลให้ปู่นนปย่าจะพาไปไก่พี่น้องจะพาน้ององันนนไปเปิดหูเปิดตาแต่ว่ามันก็นยากาำทางเนาะอากาศมันฮ้อน,นไกลเรืแอยเพี่น้องตอนแรกๆมาก็จะพาเลาะแต่นี้พี่น้องพาลเลาะเงินสองสามลังนั่นแหละให้น้องอันนนเดี๋ยวพอนคลายเดี๋ยวแก้เครียดพี่น้องอยู่แต่ในห้องร้ายก็จะลุกเบือ่อ มาสิเพื่อนเนาะไปไปเฮาอ๋อมาเป็นปทีมเพื่อน้องคนนี้หายเพป็น <laughs> ตะเวนกาตกอะไรเพื่อน้องอากาศเย็นๆตอนแรงพอกลางเว่นห่อนแหง้งพอตกแลนด์มากกะไข่แน่เพื่อน้อง <laughs> พออยู่ได้ไปพาลูกเลาะได้เพื่อน้องเด้อบ่เนี่ยพาลูกแก้เครียด <laughs> ไปแพน,น, <laughs> นด้านน ไปล mm ิีนทางใดไปย่างย่างเดี๋ยวค่อยย่างตาลังค่อยทำเดี๋ยวเราย่างรถจะบปะทาค่อยก็ได้ค่อยย่างทันเดี๋ยวเราหดพักในชิ้นล่างพันนี้พี่น้องน้า เป็นยังกินทางนี้ไ่นะกา่าอ้น้าดข้อดี้เดี๋ยไแม่ตาเมาโอ้ยบ่งบ่งในคิปว่าตกใจเหรเอาบมี่หดคือเพ่เห็นเป็นน้ำหมอนะตกใจเพอ้อกยังจปดมากเอไปกินนมบ้นุงก็ไแพย คอยพ่าพมีลูกอยากห้พ่อนเนาะตรวจใหม่มึงดูวะติดกล้องปุ๊บตัวตรวเนี่ยได้ยพูดาตัวละเอียดมากโอ้ยลมมมาตรวจเ้ยะโอผิดพลาดทางเทคนิคนาะลีบอธรรมดาแล้วจะออกมาเนี่ยบธรรมดาแล้วเนี่ ดือกว่านอกกน,นอกนอน่นี่ยวันจ้งนี่หูแล้วบอกพูนิงผู้ชายหาหกเดืยวแล้วเนหาะเขาหา,ตาแต่หูว่ามีกับพากระตั้งซื้อพอดีเต็มสองหน้าจีา้เขียน <c oughs> เขียนซ <c oughs> ื้อ <c oughs> บำอรุงไปแล้วพอไปแล้วเธอเ ไอหน้าวะเลยเธอเดาแล้วว่าสื่ออาแลคิดแล้วแล้พูยิ่งชื่อจรงไดู้าชื่อจังได้เฮ้ยแล้วลูกเฮ้แล้วไกันเฮ้มันฮ่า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 หนาก่าฮ่่าฮ่าฮ่า่ล่่ อยากให้อนนท์แยบทองคือแบบคือขาวาครับอนนท์ใหญ่พอนแล้วเป่ได้อนนท์ใหญ่พอนแล้วหรือเปล่าได้มีแววอยู่ไหมอันผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนเบิ่งเป็นเพื่อนหู้ไดรอันเบิ่งสะบือพอนับเปิดเสบือเบิ่งสะบือจุ่มสสบือบานเนี่ยครับเบิ่งหูเบิ่งได้เปล่าอ๋ ยนเนองเลยบม้ป oh, oh. hey. oh. ่าท okay. like ี่เหเหลือได้ใามน้อยเลยแม่ได้ฝุ่นเลยป่ะคนนังทองอันบางหาทองสิ้อยคนนั่งท่องนาคือป่านี่หันเฮ้ยบกเดือนกระซับชิเกิดแล้วให้มานสมาเดือนเอาเฮ้ยพีน้องยกละฝุ่นบ่ฝ่เพี่ยนฝุ่เขาเตยม ส่วนเมียท่องนี่พวกราชิมือเลยสาหเราตัวชิมือยเป็นสองเท่าแล้วเพราะว่า้นยาบ้านสองเถื่อบุั้น้องลปั่นตลอดบ่โอ้้ปั่นดนแท

เอาแม่เขาทองน้องลาเขากินก <ain>. ินอันนั้นได้ปวกในในกอกเสาเนี่ยปวกขี้ดินนั่นแหละแม่เขาอันน้องลาเขาอ่ะน้องลุงจะกินนะจ๊ะแบบยากกินยังพิเศษนะนะส่งน้องลุงกินชแนะกินชูแนวเลยป๊อปกินชูเนล แม่แล้วเนาะจำเป็นาอหน้าได้เพี่น้องไอคนหนึ่งเข้าหนึ่งหน้าแล้ววันนี้กินบแอนปุ๊บเอียนทาคุดเอาโอ้เจ็บแข่แล้ววันนี้

ยินโปแพ้แม่ใั่ปะไอืังกี้น่ืนจังกินกีต้าอือจับปดได้หรอีกกิตาอันเดยอ์อนเดย์พี่้องมาหน่อยกแกแลนต้งไปลบมาอยู่ในน้นองคนที่อุ่นน้องนอนกาย,ย้ี่ไรมาหน่อยเบิ่งยากอยากผู้ดูดเอาแค่ว่าบูอ้อยากน้อ,องนอนกันหยาดคลองน้องมาอะไรไปไหนจ้าบมเป็นยังดอกเป็นนมไอคิว น้องมากินไอคิวคนนะเห็นพวกพี่น้องจ้าหน่อยกินนมเลยแม่ยังดอกยังพันสื่ออันนมอันนั่นแหะสิสื่อนมอันมาส่งเราเออหู้กินดีเว้ยจีเมย์ซื้นเลยกินดูดขนาดเลยปกติเขาชงอ่ะพี่น้องอยากอันเห็นน้องมาสิกินนมคนละอยากปกติส่งเคนผสมกินจับเอาเลยบังนี่จับเอาเลยบังนี่งเสียงดูดหิวไปลรกหิวไร เอาคิ้วดีได้หนิงเอ้ยเอาลูกเอากินโอ้ยเอากินพี่นกแล้วกินอีกแล้วคุณโอ้ซื้อให้กินรดเป็นแนวนี่ชงไซม์บุยากนมแม่แล้วแม่เมนเมนเออสองเอ้ยปีปลายเลยเด้บุยากแล้วนมแม่นี่จะว่านมสมแล้วเนาะน้อยอือคือคือโปซี่เบิ่งนมจะหงนะจะหงกินเผ็ดกินเค็มมันสมมันบุยากษ์ไรเมนนู้นอันนี้นมจืดรสจืดได้นี่นะฮะเซฟเ็นโบหะ โอ้ยชูมาให้กินเลยเตอร์เป็นแนวนี้โอ้ยแซ่แช่แซ่แช่บลูโอ้ยแซ่บบลูแซ่บพี่น้องอห้าห้ะดูดเอาดูดเอาพี่น้องเอ้ยฮะฮะขอบใจป่าลายๆเด้อกินกินเหยบดเลยพี่น้องป้าจนบดขลงหนึ่งสื่อมายคนพี่น้องว้าวนบอกน้ำต้องกินเลยเด้อแนวนี้นะห้า กินค่ะแสดงบอ่อยากแล้วนมเจ้านั่นเด้อใช่ใช่แม่เนี่ยล้างมือนั่งกินแล้วก็ให้ได้ปะจากวันนมฉ่อมมาเรื่องนองมเบาแล้วก็บุเจ้าก,กินลายอย่างแล้วผมเป็นแม่แล้วบอ,อยากเข้าใจบ่จะต้องซื้อนมเนื้ออื่นมาให้ลูกกินแบบนี้นะเจ้าก,กินของเผ็ดของเค็มนี่เนาะอืมนำนมมันกระเผ็ดกระจางกระเข้มไปน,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 น้ำมันกรกกะกสมเลยฮะในนี่มันกระเซ่บได้โนพี่โนแม่แม่ฮะสวมอนี่น ากินจุบดขลุ่นหนึ่งจุโอวนดึงลิ้นลิ้นป่านไหนเอามาหน่อยแกฮิ้วกันพี่น้องน้องนนแกฮิ้วกันแม่แม่เพิ่งเริ่มบดนมนุ่มแล้วพี่น้องเพิ่งเขี่ยขลุ่งแล้วแหละแม่แม่อยากอันนั้นอยากห้นุ่มพี่น้องลงมาแกกินนมกันพี่น้องอาเห็ดอุลุยอยู่อืม กินนมพี่น้องนี่แต่โตอ้วนเป็นต่สั่งกันหพี่น้องจ้ะโอ้อยังลูกหือกินอะารกินอะารโอ้จกินกันกินกันเดี๋ยวก่นลูกเดี๋ยวแม่้ากินจ้าลายมานก่อนี่ที่ื้อนมข้นมาส่งห้มาหน่อยอยู่ ชื่อน้ำ,นำเล็กตะซอยบอกินบะปะน้ำน้ำเล็กตะซอย,อยนะนมอันลดหวานเออให้เลี้ยงมาชามเลยบ่น,นี่บ่เดี๋ยวตัวนั้นบ่แเพนมาเอาตัวน,นั้นเลี้ยงจะซองตัวนี้ค่ะพี่น้องเลี้ยงไว้ละลาย,ลายก็ดีเนี่ยแบ<ต>บ<ต>อันเวลานะนพี่น้องแล้วคนมาพจังเห่าเ้ี่ยบกกุ้ง มาแต่ใส่เจ้าเฮ้ยเอาหมี่มาลวกลวกสูเปากินพี่น้องมีพี่น้องจ้ะใส่หมูน้ำกล้วใส่หมูน้ำเนาะใส่หมูใส่ผักน้ำตับ่น้ำตเมนเมนเอาคิดอิ่มกันหมดเลยพี่น้องแง่ง่ายเรือตัวเดียวไปนี่อิ่มเลยพี่น้องจ้ะน้องนนอนได้สักิ่แม่จิ้อิ่มแล้วว่านองนนอนเลยให้ม่กี่ป่า กินผัดขนาดแล้นเ่นว่ะแทบนนว่าแทบแทบสงสัยเบื่อนมแม่แล้วสงสัยนมแม่ฉบแล้วนมให้คิ้วไก่ได้แพงกระดองล็กนตะซอยก็ได้นะอโบโบได้โอ้เอาัวแดงก็ได้ัวแดงอ่ะัวแดงรสจืดนะ เอาพี่น,อน้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องขอฝากช่องน้องอานนท์รันนุนนะเด้อพี่น้องกับช่องน้องซาวนะพี่น้องเปิดใหม่ช่องน้องพรสวรรค์สีสากด้วเจ้าพี่น้องน้องลุงคนน่ารักกาหน้าตาอ้นอและการ่องใหญ่ครับพี่น้องอลุงนาฟาพ่อเสีอเลี้ยง อากาศทีมงานแลยพี่น้องครอบครัว GKS ฝ่ายเด้พี่น้องเด้อ